สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ทำแอดวานอึ้งเลยนะคะโอ้โห ในตอนกลางคืนนะคะก็กะว่าเดี๋ยวอ่านข่าวโน่นนี่เนาะอะไรขึ้น feed บ้างนะคะของซือหลิงของโซฮูของซีน่านะคะแอดวานก็ไปสะดุดตานะคะข่าวข่าวหนึ่งค่ะที่ประเทศจีนเขาลงในช่วงของเที่ยงคืนครึ่งนะคะแต่ว่าแอดวานนอนดึกอยู่แล้วเนาะแอดวานอยู่คนละโซน time นะคะเพราะฉะนั้นสามารถที่จะอ่านข่าวนี้ได้ก่อนเพื่อนๆที่เมืองไทยเพื่อนๆที่เมืองไทยกำลังนอนหลับอยู่นะคะแม่นางเอ่อชุยลี่ซาค่ะซูรี่ซานะคะประกาศสงบศึกนะคะเพื่อนๆโอ้ยตายแล้วตายแล้วจะยังไงล่ะเนี่ยเออคนนี้ก็คือคนที่อ้างตัวว่าเป็นแฟนเก่านะคะของทางด้านของเออสุข่ายของพวกเราแล้วก็บอกว่าเออทางด้านศิลปินหนุ่มเนี่ยมานอกใจเธอในขณะที่กำลังคบกันเป็นแฟนอยู่ซึ่งเออมันต้องเป็น past tense มันเป็นอดีตไปแล้วนะเพื่อนๆเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะตอนนี้นะคะที่เมืองจีนเนาะแฮชแท็กขึ้นหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นซูริซาหรือว่าซูข่ายนะคะก็เรียกได้ว่ามีอี้เจิ้งพ่วงมาด้วยแล้วก็ตอนนี้นะคะเหมือนกับทางฝ่ายหญิงอะค่ะได้ตอบโต้ไปมากับทางอี้เจิ้งมากกว่าที่จะตอบโต้กับศิลปินในในเอ่อในเรื่องนี้ซะอีกนะคะเพราะว่าทางด้านของศิลปินนั้นเลือกที่จะเงียบอยู่นะคะเขาก็ต้องแบบออกอีเวนต์โปรโมทละครด้วยอะไรด้วยนะคะก็น่าเห็นใจอยู่นะเห็นใจทั้งทีมงานเลยนะคะสำหรับใต้แสงจันทร์วันหวนคืนค่ะก็ในตอนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าทางด้านของซูริซาผู้นี้เธอก็มาตอบโต้นะคะอีเจิ้งแล้วก็เรียกอีเจิ้งว่าเป็นรักนิรันดร์ของเธอค่ะมันพูดโอ้ยขนลุกนะคะแล้วมันก็กลายเป็นแฮชแท็กไวรัลไปหมดเลยชาวเน็ตจีนต่างก็ให้ความสนใจนะคะเป็นเอกฉันท์อย่างน่าประหลาดใจเลยนะคะมากกว่าการที่เธอทุบตีโจมตีทางด้านของศิลปินนะคะซูข่ายซะอีกนะคะสิ่งที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่านั้นก็คือนะคะทางด้านอีเจิ้งค่ะผู้เป็นเหมือนกับแบบเจ้านายแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมวินัยของสื่อนะคะที่จะมาพูดถึงศิลปินของเขาเนี่ยโอ้ใช้คำนี้ก็เลยอีเจิ้งเป็นผู้ที่แบบควบคุมนะคะวินัยของสื่อนะคุมได้ด้วยเหรอสื่อจีนอะล่ะค่ะก็ถือได้ว่าเป็นคำประชดแล้วกันเนาะมาโดยตลอดนะคะกับถูกปิดปากด้วยคำพูดเพียงคำเดียวนะคะบอกว่าหยุดเล่นลิ้นได้แล้วแล้วก็การเผชิญหน้าระหว่างภรรยาปีศาจนะคะซึ่งเป็นตัวแทนนะคะของศิลปินชายก็คือเขาเรียกอีเจิ้งว่าเป็นภรรยาปีศาจนะคะของทางด้านศิลปินอาชูข่ายของพวกเราค่ะแล้วก็ทางด้านโปรดิวเซอร์ชื่อดังก็กลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกออนไลน์เลยนะคะเพื่อนๆเห็นมีมที่ที่ทางอีเจิ้งนั้นแบบโมโหสุดๆไหมเพื่อนๆเขากินเหมือนกับกินอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะปากก็เคี้ยวๆไปแล้วก็ด่าด่าด่า ด่าเนี่ยซูริซานะคะด่าโอ้เธอเธอสวยนะแอดวานแคปรูปจากในซีรีส์บางเรื่องมาให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะเพื่อนๆสามารถจะดูได้เออก็อย่างที่บอกเนาะถึงแม้ว่าจะไม่ชอบเธออย่างไรแต่ก็ต้องเราก็ต้องพูดด้วยความจริงนะว่าถ้าเธอสวยเราก็ต้องบอกว่าเธอสวยนะจะแบบไปเกลียดเธอแล้วบอกว่าโอ้ยอย่างนี้ขี้เหร่เนี่ยมันก็ไม่ได้เราต้องดูดูความจริงด้วยค่ะอ่ะกลับมาที่ข่าวต่อนะคะเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นนะคะจากกิจกรรมโซเชียลมีเดียของอี้เจิ้งนะคะที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้ตั้งแต่การวิพากษ์วิจารณ์ฝีมือนะคะการแสดงของนักแสดงไปจนถึงการวิพากษ์วิจารณ์ความวุ่นวายในวงการบันเทิงตรงอย่างตรงไปตรงมาต่างๆนานาคืออี้เจิ้งจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกระแสนะคะของทุกๆทุกๆข่าวซึ่งเป็นกระแสขึ้นมาบนวงการบันเทิงจีนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ต่อมานะคะก็แน่นอนตอนนี้มาถึงเด็กของตัวเองนะคะเด็กเด็กในหวนอี้ซึ่งตัวเองก็เป็นเจ้านายอยู่นั่นแหละค่ะเขาก็เลยต้องมาออกมาแอคเต็มที่เลยนะคะเป็นแบบเหมือนกับเป็นคณะกรรมการวินัยของวงการบันเทิงไปในตัวเลยนะคะแล้วว่าครั้งนี้นะคะทางด้านของศิลปินสาวท่านนี้นะคะเรียกเรียกนางหน่อยนะคะก็คือโอ้โหค่ะมาแรงแล้วก็พร้อมจะชนกับอี้เจิ้งด้วยนะคะแหกกฎการโพสต์ข้อความบนเวยป๋อเลยนะคะแล้วก็เรียกได้ว่ามาแบบใช้ใช้ประโยคแบบตอนนี้นะในตอนนี้นะคะเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบของการพูดคุยนะคะฝ่ายหญิงนั้นพูดซอฟต์มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ใช้คำพูดกับอี้เจิ้งประมาณว่ารักนิรันดร์รักตลอดไปพร้อมกับเรียกว่าท่านอาจารย์อี้นะคะอี้เหล่าซืออี้เหล่าซืออะไรเงี้ยนะคะเลิกเล่นมุกได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะเปลี่ยนประเด็นถกเถียงในที่สาธารณะให้กลายเป็นมีมที่บ้าคลั่งในทันทีเลยนะคะ ในส่วนของคอมเมนต์นะคะชาวเน็ตต่างก็พากันสร้างมีมขึ้นมาเช่นวิมานะคะอีมาแล้วก็เอเจนต์ยุคนี้บริหารยากนะโมเซาโมเซาวันนี้ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นว่าใครคือเจ้านายตัวจริงนะคะทุกคนก็พร้อมใจกันไปแซะวีเจิงด้วยนะคะก็อย่างที่บอกล่ะก็คนที่แบบมีมีลักษณะนิสัยที่ชอบพูดแล้วก็โม้ตลอดเวลานะคะอยู่ทำตัวอยู่ในกระแสคือดาราคนอื่นถ้าไม่ได้อยู่ในค่ายของตัวเองเนี่ยไม่ยกยอปอปั้นหรอกแต่ถ้าเป็นค่ายของตัวเองเขาก็เพิ่งยกยอปอปั้นเจ้าชิงไปเมื่อไม่นานมานี้จริงๆแล้วมันก็เป็นความจริงนะเจ้าชิงน่ารักนะคะเจ้าชิงสวยเจ้าชิงโดดเด่นแต่ว่า <laughs> พออีเจ้าของค่ายหรือว่าไอ้คนดูแลนะคะคนดูแลศิลปินมาพูดแบบนี้ทุกคนก็รู้สึกอืมหมั่นไส้อะไรประมาณนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะช่วงเวลานี้ทางสื่อบันเทิงจีนเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จของของเอ่อชูลี่ซาเนี่ยนะเพื่อนๆเพราะว่านางทำให้เกิดความสั่นสะเทือนได้จริงๆนะคะแล้วก็มีการตีแผ่เรียกเรื่องที่เรียกว่าเป็นกฎที่ไม่ได้พูดออกมาด้วยนะคะของวงการบันเทิงค่ะ ในฐานะของเอเจนต์ที่อยู่เบื้องหลังของศิลปินนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็ควรจะทำงานเงียบๆ ซึ่งณจุดนี้ก็คือทางด้านสื่อบันเทิงเองก็เตือนแบบอี้เจิ้งด้วยเนาะ น่าจะอยู่แบบเงียบๆแบบที่ผ่านมาหมายถึงที่ผ่านมานะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องกรณีที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันเงียบไม่ได้อยู่แล้วเข้าใจอี้เจิ้งอยู่ค่ะแต่ว่าอี้เจิ้งนั้นนะคะกลับมาปรากฏตัวเพื่อแบบเออเกาะกระแสหลายๆอย่าง แล้วก็มาเผชิญหน้าอย่างเช่นแบบไม่ไม่ถูกกับใครอย่างที่พวกเราได้เห็นมาจะเอาดาราของตัวเองเป็นบิวหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไปเที่ยวทะเลาะกับชาวบ้านเนาะแบบแบบแซะเขาผ่านโลกออนไลน์ไงเพื่อนๆจำได้ไหมกรณีของเอ่อเฉินเจ๋อหยวนนะคะที่ร่วมงานกับอูจินเหยียนแล้วก็มีกรณีของหวังชิงเย่ซึ่งเป็นแคนดิเดตที่จะได้ร่วมงานกับทางด้านของเอ่อน้องโจเย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือโอ้โหออกมาประมาณว่าศิลปินของเขาต้องเป็นบิวหนึ่งบิวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สร้างความน่าหมั่นไส้ให้กับให้กับคนอื่นๆมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เซเซถึงแม้ว่ายังไม่ล้มเนี่ยก็มีการแบบเออแบบเขาเรียกอะไรใช้คำว่าลุมสกรรมนะคะอี้เจิ้งเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็แน่นอนการที่ทางด้านของเอ่อตัวผู้หญิงคนนี้นะคะเธอออกมาเธอก็พร้อมสู้ตอนที่เธอพูดเนี่ยเธอก็ยังอย่างวันที่แล้วที่ผ่านมาเนาะช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะเธอก็บอกว่าเออเธออะตอนนี้พักงานอยู่หยุดงานเธอหยุดงานเองนะคะหยุดสองอาทิตย์เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเออผู้หญิงคนนี้นางก็แบบคือปกตินางก็อยู่ในกองถ่ายเนาะนางก็ถ่ายละครอยู่นะคะแต่พอมีเหตุการณ์นี้นางก็บอกว่าเออฉันน่ะหยุดงานลางานครึ่งเดือนสองอาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือนางจะบอกว่านางมีเวลาแล้วนะเพราะฉะนั้นนางกล้าที่จะมาเผชิญหน้านะคะจะเป็นแบบไหนล่ะนินทาแบบเบาๆหรือว่าจะโจมตีนางก็พร้อมนะคะซึ่งนะคะอี้เจิ้งเนี่ยไม่เคยน่าจะไม่เคยเจอนะคะคนแบบนี้คือเป็นคนในลักษณะที่ไม่มีอะไรในวงการบันเทิงที่เท่าเทียมเขาอะเอาง่ายๆเพราะว่าอย่างชูลี่ซาผู้นี้นะคะก็เป็นแค่ถ้าพูดถึงเนาะขอโทษนะใช้คำแรงไหมก็เป็นดารานักแสดงคนหนึ่งซึ่งยังรอวันที่จะดังอยู่นะคะยังไม่ได้มีกระแสอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงในซีรีส์อะไรเงี้ยยังไม่ได้มีกระแสการจราจรอะไรมากมายนะคะเป็นดาราที่กำลังจะรอดังแต่ว่าอีเจิ้งนี่เป็นระดับแบบโอ้โหเป็นเจ้าของบริษัทเอเจนซี่มีดาราที่อยู่ภายในแบบเอ่อ control ก็หลายๆคนแม้กระทั่งไปลู่นะคะแล้วก็ ชีข่ายเองนี่ก็โด่งดังไปเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยคือเหมือนกับคนคนละระดับกันนะคะแต่ว่ากล้ามาชนขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นชาวเน็ตเองนะคะก็มีบางส่วนเหมือนกันที่เข้าข้างทางด้านฝ่ายหญิงนะเพื่อนๆเออเข้าข้างทางด้านฝ่ายหญิงแล้วก็ไปช่วยกันแบบลุมๆทางด้านอี้เจิ้งด้วยนะคะ นี่การที่อี้เจิ้งเดือดดาลนะคะจากคำวิจารณ์นะคะก็เผยให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างแนบเนียนของอำนาจนะคะของภาษาที่ใช้นะคะแล้วก็คำพูดค่ะในวงการบันเทิงนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างในอดีตดาราแล้วก็ทีมงานมักจะรักษาระยะห่างจากโปรดิวเซอร์คือไม่มีใครมามามาเถียงมาพูดมามีเรื่องกับโปรดิวเซอร์เอออีเจิ้งทำหลายหน้าที่ไงเพื่อนๆเขาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนะเออ ก็เอาเป็นว่านะคะปัจจุบันเนี้ยทางด้านของผู้หญิงคนนี้นะคะลิซ่าเนี่ยก็กลับใช้แบบเรื่องราวของทั้งคำพูดนะคะแล้วก็ใช้อีโมจิแล้วก็ใช้อะไรหลายอย่างเลยมาทำลายพลวัตของอำนาจแบบเดิมๆนะคะของอีเจิงเนี่ยแหละค่ะทีนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเกิดการเขาบอกว่าทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเลยนะในวงการบันเทิงนะคะแล้วก็แน่นอนแม้กระทั่งอีเจิงมีหลายๆมีมหลายๆฉายาในตอนนี้นะคะก็ก็ยังคงแบบเขาเรียกว่าอะไรท้าทายมากเลยเนี่ยเป็นการท้าทายอีเจิ้งมากๆเลยค่ะส่วนชาวเน็ตเองนะคะตอนนี้สนุกสนานนะคะแล้วก็มีความหมกมุ่นในเรื่องราวของนี้มากเลยนะคะในกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะจริงๆแล้วก็มีข่าวเนาะว่ามีแบบทนายความก็ดำเนินการเช่นเดียวกันนะคะก็เข้าใจทว่าว่าตอนนี้ศิลปินชายเขาก็กำลังแบบโปรโมทละครอยู่ใต้แสงจันทร์วันหวนคืนไงเพราะฉะนั้นมันกระทบหลายฝ่ายนะคะเหล่าบรรดานักลงทุนที่ได้แบบลงเงินลงทองไปแล้วกับซีรีส์เรื่องนี้ซึ่งตอนนี้กำลัง on air มันก็ต้องเอาเงินเอาทองกลับมาใช่ไหมผลประโยชน์เพราะฉะนั้นจะมามีเรื่องสะดุดอะไรเงี้ยไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้อง act ทางด้านกฎหมายไปให้เร็วที่สุดนั่นเองนะคะทีนี้ต่อมานะคะก็เมื่อที่ผ่านมานี่เองเมื่อคืนอย่างวันจันทร์อะไรเงี้ยค่ะทางด้านของผู้หญิงออกมาประกาศสงบศึกนะคะแหมแม่นางลิซาบอกสงบศึกแล้วค่ะแต่ความสัมพันธ์นะคะของเรื่องนี้คือเรียกได้ว่าไงดีอ่ะมันยังไม่จบป่ะเพราะว่ายูเปิดเรื่องมาขนาดนี้แล้วไงมันให้แบบว่า <laughs> มันมันปล่อยออกมาแล้วเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วจะมาแบบประกาศว่าตัวเองสงบศึกเนี่ยมันมันไม่ไหวป่ะเพราะว่าข้อถกเถียงมันก็ยิ่งกับยิ่งใหญ่ขึ้นมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบโยนระเบิดเข้ามาแล้วความเสียหายมันต้องเกิดขึ้นเออเปรียบเทียบอย่างนี้ดีกว่านะคะแล้วสาธารณชนเองตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าคือมีกลุ่มใหญ่ๆก็พยายามไปบีบคั้นนะคะศิลปินชายนะคะเอ่อขายอ่ะขายขายนะคะไปบีบคั้นให้เขาออกมาพูดอะไรหน่อยสิคืออยากได้ยินคำพูดจากปากของเขาอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าก็ยังไม่มีณจุดนั้นก็เรียกร้องกันไปนะคะแล้วก็บอกว่าโอ้ยชีวิตเนาะชีวิตของศิลปินชีวิตดารานี่มันยิ่งกว่าละครน้ำเน่าอีกนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามแบบชาวเน็ตทั้งหลายก็ใส่ใจแล้วก็อยากดูนะคะฉากที่เหมือนละครน้ำเน่าฉากนี้มากๆเลยนะคะแล้วก็อย่างอะไรนะสิ่งที่ชาวเน็ตเขาแบบทำไมตอนนี้ก็เหมือนกับแบบให้การสนับสนุนทางด้านลิซ่ามากยิ่งขึ้นก็เพราะว่าคือพวกเขาอ่ะให้เหตุผลว่าสิ่งที่พวกเขาอ่ะต้องการไม่ใช่แบบว่าจะมาร่วมสนุกกับเอ่อการถกเถียงหรือว่าการโต้เถียงผ่านโลกออนไลน์หรอกนะแต่ว่าสิ่งที่พวกเขานะคะกลุ่มเน็ตชาวใหญ่ๆบอกเนี่ยก็คือว่าคือเขาอะรู้สึกแบบโอ้ในที่สุดก็มีคนที่ที่กล้าทำละคือกล้าขึ้นมาชนกับระดับโปรดิวเซอร์กับระดับแบบเจ้าของเอเจนซี่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับการเป็นการเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ให้กับแบบราชาเลยเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ให้กับจักรพรรดิคือเหมือนเอ่อเทียบว่าถ้าอีเจิ้งเคยเป็นจักรพรรดิมาก่อนใช่ไหมก็เหมือนเป็นการไปกระชากเปลี่ยนชุดเลยนะคะให้สวมนนนี้เข้าไปนะคะก็เรียกได้ว่าเป็น งานรื่นเริงคลายเครียดนะคะให้กับชาวเน็ตเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ทางด้านของลิซ่าเองนะคะอาจจะกลายเป็นประกายไฟแต่ว่ามันจุดประกายขึ้นมาแล้วนั่นเองนะคะพอจุดประกายขึ้นมาแล้วอยู่ๆก็จะบอกว่าเอาละเออฉันสงบศึกแล้วนะไม่ไม่อะไรแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ยุคนี้โอ้มันยุคโอ้ หกจี ขึ้นไปแล้วกำลังจะเข้า สิบจี นะคะเพราะฉะนั้นมันไปเร็วมากค่ะแล้วก็ข้อมูลก็ล้นเกินนะคะไม่รู้ว่าความจริงกี่เปอร์เซ็นต์ความเท็จกี่เปอร์เซ็นต์นะคะดังนั้นแล้วมันมันโอ้ฝ่ายหญิงบอกจบไม่รู้ฝ่ายชายจะจบหรือเปล่าเพื่อนๆคิดว่ายังไงอ่ะโอ้ตลกเนาะ <laughs> ตลกนะคะออกมาเคลื่อนไหวในวันที่ซีรีส์เรื่องใต้แสงจันทร์นะคะวันหวนคืนเนี่ย on air นะคะคือลิซ่าผู้นี้เคลื่อนไหววันนั้นจริงๆวันที่แบบมีการ on air เป็นวันแรกจากนั้นอีกวันถัดมาก็มีการแบบโอ้โหค่ะบนโลกอินเทอร์เน็ตก็ hot เลยนะคะแล้วก็จากนั้นอีเจิ้งออกมาพอออกมาปุ๊บนะคะบอกว่าจะแจ้งแบบแจ้งตำรวจเออทางด้านลิซ่าว่าอ๋อแจ้งตำรวจเหรอก็เลยท้าทายเลยค่ะปล่อยทั้งคลิปปล่อยทั้งรูปออกมานะคะซึ่งก็เข้าใจได้เนาะแฟนคลับของทางข่ายก็บอกว่าไม่ใช่มันไม่ใช่ของจริงมัน เอ ไอ บ้างมันแบบโอ้ข้อมูลเท็จโน่นนี่นะคะแล้วก็มีข่าวลือว่ามีภาพเนาะเบื้องล่างไปเปื่อยของข่ายออกมาแต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าเบอร์ขนาดนั้นไม่ต้องปล่อยดีกว่าไหมแต่ไม่รู้นะอันนี้ภาพมันไม่ใช่ที่แบบลิซาปล่อยเนาะภาพที่เป็นภาพโป๊อะไรเงี้ยที่เขาอ้างกันเขาบอกว่าไม่ใช่เป็นรูปของเด็กมหาลัยอะไรประมาณนี้ซึ่งก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้หรอกเพื่อนๆเห็นสภาพรูปแล้วโอ้โหตาย <laughs> มองไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครนะคะก็มันต้องไปดูว่าอีเมนต์แรกที่บอกว่ารูปนี้เป็นรูปของใครอ่ะคือใครเออเอาเอาใหญ่นั่นหรือว่าเอาไอ้นั่นแหละไปไปที่สถานีตำรวจนะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะต้องมีคนจุดประกายขึ้นมาหนึ่งคนก่อนนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรล่ะฝ่ายหญิงประกาศสงบศึกแล้วนะคะมันจะสงบได้จริงหรือเปล่านะคะโอ้มันก็กลายเป็นขี้ปากชาวบ้านเนาะอยู่อย่างนี้แหละสำหรับมันมันเป็นความด่างพร้อยเพราะฉะนั้นทางด้านของศิลปินต้องพิสูจน์ตัวเองนะคะต้องต้องเอาแบบให้มัน clean clean ต้องสะอาดให้ได้อะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้โอ้แล้วก็มีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนจบคือมันแบบฝ่ายผู้หญิงคนนี้บอกว่าประกาศสงบศึกใช่ไหมแต่ว่าเจ้าชิงตอนนี้กำลังประสบปัญหาเลยนะคะคือเจ้าชิงนี้เพิ่งจะแบบมีกระแสขึ้นมาเยอะๆจากบทของแม่นางโม่ที่แสดงในเรื่องคัมภีร์วิถีเซียนกำลังมาแบบดีๆเลยแล้วก็กำลังจะมีโปรเจกต์นะคะบึมๆเนี่ยเข้ามาให้เป็นนางเอกแบบโอ้โหค่ะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ บทเด่นบทแน่นนะคะแต่ว่าได้ข่าวแบบแว่วมากเลยนะคะว่าชื่อโดนปลดจากนะคะแคนดิเดตของเรื่องนั้นไปแล้วเนาะโอ้ถ้าเป็นเรื่องจริงนี้นะน่าสงสารน่าเห็นใจเจ้าชิงมากเลยนะคะนี่เรียกว่าโดนสกัดดาวรุ่งเลยนะคะตั้งแต่แบบโอ้โหยังแบบกำลังรอดังอยู่แต่ยังไม่ได้เกิดเลยนะคะก็โดนสกัดเอาไว้ก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเรารออัปเดตข่าวกันนะคะว่าจริงหรือเปล่านะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ